มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มา
จะรักแล้วก็จะดูแลโบตลอดไปครับ
มีกันและกัน ที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนเดียวนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มา
เมื่อกี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ร้องไห้หรือ เปล่า
โอ้น้ำตาคลอเลยแหละ
<laughs> อยากมีได้หลานผู้หญิงผู้ชายคะ
โอ้ยอยากได้ตั้งแต่เลย
<laughs> อวยพรให้น้องโบน้องนุกหน่อยค่ะ
ก็ให้เขารักกันเข้าใจกันอภัยให้กันอดทนต่อกันแล้วก็ ให้เขามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองอ่ะมีลูกมีอะไรก็ให้สมหวังอยากได้ผู้หญิงผู้ชายก็ให้ได้หมดเลย
มามารอเลี้ยงหลานใช่ไหมคะ
ก็ค่ะอยากได้แฟน
<laughs>
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รัก
สองคนแม่งาน
สนุกมาก
เหนื่อยไหม
สนุกมากเลย
เสียงหายเลย
เสียงหายนิดหน่อย แต่ว่าสนุกมากเลยค่ะ ขอให้โบจะมีความสุขมากๆที่สุดมีลูกเร็วๆเป็นแฟนชิลิวนะรออ้ยู่
ครับ ที่สุดที่สุด ใช่แล ว
จุ๊บหน่อย
เลย
ขอให้โบกับนุ๊กครองเรือนกันอย่างมีสติ แล้วก็พระคุ้มครองให้ มีความสุขเยอะๆ ตั้งใจทำมาหากินนะชี้เดียวให้พร อาโกไอ้อายีอาเตียวให้มีความสุขเยอะๆ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้รักกันนานๆนะคะ แล้วก็ มีลูกเยอะๆ ไม่รู้มีทำไม <laughs> แล้วก็มีไปเถอะ
<laughs> ไม่มีก็ได้
<laughs> ไม่มีก็ได้ แล้วก็เวลาทะเลาะกันน่ะอย่าใช้เหตุผลนะจ๊ะ
อ้าวอย่าใช้เหตุผล
ใช้ความรัก
ปลาบปลื้มดีใจเหมือนได้แต่ง
อิจฉานิด
ดอกไม้ก็แย่งไม่ได้ สาพยายาม
ๆ ไม่มีวาสนา
ไปลงมือคนอื่นปุ๊บเลย
แค่เธอกับฉัน
พี่พิธีกรเป็นไงบ้างเหนื่อยตื่นเต้นไหมครับพิธีกร
ลืมบทครับไม่ได้ตื่นเต้น <laughs> จำชื่อคนไม่ค่อยได้
รวมกัน4คนอวยพรให้โบหน่อย
มีความสุขมากๆนะครับ
รักกันนานๆนะคะ
โบโทรมาแล้ว ความสุขมากๆครับ ขอให้มีความสุขมากครับ
รอเลี้ยงหลาน
ขอให้โบมีความสุขมากๆค่ะ ยินดีด้วยทั้งโบทั้งนุกเลยค่ะ มีความสุขมากๆนะ ไม่ต้องไปรับไปส่งกันแล้ว ผ่านไป
มากนะคะ ต่อไปนี้ไม่ต้องเลี้ยงตุ๊กตาแล้วเลี้ยงลูกจริงเลย
โอเคขอบคุณค่ะมีใครค่ะ
ขอให้โบมีความสุขนะคะ แล้วก็รักนุกนานๆ นุกอย่าทิ้งโบนะ
โอเค
เนี่ย
ฮัลโหล มีความสุขมากๆนะ วันนี้โบสวยมาก มากเลยค่ะ
ก็ ยินดีกับพี่นุกกับพี่โบด้วยนะคะ ก็ขอให้รักกันนานๆมีความสุขมากๆค่ะ
มีความสุขน้องนุกด้วยนะคะ แล้วก็มีหลานให้พี่เล่นไวๆนะคะ
พี่จะเล่นทำไมคะลูกพี่ก็มี
ไม่เอาไม่อยากเล่นลูกคนอื่นบ้าง
ไงบ้างวันนี้
โบสวยมาก
ก็หล่อค่ะ
โชคดีเนาะโชคดีที่ได้โบอะนุก ขอให้มีความสุขมากๆนะ ยินดีด้วยที่นุกกับโบมีวันนี้นะรักกันนานๆนะ รอมานานมาก
ขอให้โบกับนุกมีความสุขมากๆรักกันมานานก็ขอให้รักกันตลอดไป
ขอบคุณค่ะ
พี่นุกมีความสุขนะครับ แต่งงานแล้วก็อย่าเพิ่งเลิกเล่น BJJ กลับมาเล่น BJJ ก่อนกับพวกเราต่อนะครับขอให้มีความสุขมากๆครับ
My name's Eric. Nook's been training with us for quite a while now, almost 2 years he's been a student. So we would love to have him. He's an incredibly fast learner, and I think that he's going to have the same luck with his relationship, and it will continue to grow.
สำหรับแปงนะครับ แปงก็ขอให้พี่นุ๊กมีความสุขมากๆนะครับ รักกันกับพี่โบนานๆนะครับ แล้วก็เหมือนที่พี่ตั้มบอกก็อย่าเพิ่งทิ้งพวกแปงไปไหนนะครับ มาเรียน BJJ ด้วยกันนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ไม่ไหวหวัน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไป
พี่โบลิ่งพี่นุกอ่ะสักทีเนาะ
ลิงกับพี่นุกมีน้องเร็วๆนะคะ น้องต้องน่ารักได้เลยเพราะว่าพี่โบลิ่งน่ารักพี่นุกก็หล่อก็ขอให้รักกันนานๆนะคะ
สู้ๆครับนุก
เย้
สองคน
เคล็ดลับเหรอคะ สามีควรเป็นผู้ตามที่ดี
มากนะครับ ไม่ใช่ลูกเราแต่ว่าขอให้ทำเองเป็นนะ
แบบนี้เอาน่ารักน่ารัก ใส่ หลาย ๆ ตัวเอ้ยหลายๆคน ให้มีความสุขมาก
หน่อยค่ะแต่เต็มใจเพื่อโบกับนุกค่ะเดี๋ยวก็เต็มใจเพื่อโบกับนุกค่ะ
มากับสุดหล่อ
หล่อมากเลยไหนดูชุดสิ โอ้โห
ขอให้โบเป็นไง ขอให้โบมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้เจ๊นุกดูแลเจ๊โบดีๆนะคะ อย่าให้เจ๊โบเสียใจนะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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 ก่อนจุ๊บจุ๊บ
มีความสุขครับมีลูกเยอะๆนะ
มีอะไรแนะนำไหม
แนะนำครับ ไม่มีครับ
เย้ รักสองคน
นานๆนะคะ
โอเค ขอบคุณ
รักกันนานๆมีความสุขทุกวัน
ฮะ
ก๊อปปี้อะ
ก๊อปปี้
รักกันนานๆทุกคนอย่าทุกคนทุกคน
ใช่
เอาอย่างแรกเลยนะคะหลานเยอะๆ
เอาลูกเยอะๆนะคะ ไอ้นุ๊ก happy มากๆนะมีความสุขมากเป็นครอบครัวที่สุขสันต์ happy นะคะรักกันนานๆ
รวยๆเฮงๆลูกเยอะๆนะคะ
มีลูกสักสองโหลนะครับ
ดีใจด้วยนะน้องลูกเร็วๆด้วยนะเอาโอเคขอบคุณ
ยินดีด้วยนะคะพี่นุ๊กพี่โบที่ความสุขมากๆมีน้องเร็วๆนะนะคะ
โอเค
โอเคยินดีด้วยนะมีความสุข มีหลานเร็วๆนะเราอุ้ม
อุ้มลูกตัวเองไม่พอเหรอคะ
ไม่พอค่ะอยากอุ้มลูกเขาคนอื่นเองเอาลูกสาวนะ
เฮมอนมาทำไมเนี่ย
ไม่เป็น
ทำไมคนพูดลูกสาวทำไมเฮียมอนทำหน้ากุ้มกิ่ม
ทำไม่เป็นลูกสาว
ขอให้มีความสุขมากๆรักกันนานๆมีลูกเร็วๆพูดคนเดียวหมดเลย อ้อนหนูเตรียมจะพูดแบบนั้นเลยอ่ะ ก็บอกเหมือนพี่แจ๊คขอให้พี่โบกับพี่นุ๊กรักกันมากๆรักกันตลอดไปมีลูกเยอะๆนะคะ ขอให้รักกันนานๆค่ะ
มีตัวเล็กไวๆนะ
รักกันเยอะๆ
รักกันตลอดไป
เร็วๆมีลูกเร็วๆรักกันพอ
มีความสุขมากๆนะจ๊ะ มีหลานไวๆได้ไม่มีระยะจะได้มีเพื่อน
มีครอบครัวแล้วนะโบ โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว สู้ๆนะ
โอเคเริ่มได้
ก็ขอให้นุกกับโบมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็นี่นำมาสองแล้วนะ ยังไงก็รีบๆผลิตทายาทออกมาให้ทันนะ
ตรงนี้บ้าง
ขอให้พี่โบได้ลูกสาวนะคะ จะได้มีเด็กเอามาแต่งตัวเหมือนตุ๊กตา
มาพี่มาเลยนะ ก็ ขอให้มีความสุขมาก
ก็จริงๆก็ลุ้น คู่นี้นานเนาะอยากให้แต่งนานแล้วอยากมีน้อง มีหลาน
ลุ้นแบบ
โอ้ยอยากมีหลาน
หลานคนแรกใช่ไหม
อยากมีหลานสาว
ก็ยังไงก็
ไม่ทำเองอ่ะออย
โอ๊ยไม่ไหวมั้ง
วันนี้พี่โบก็สวยมาก
ใช่ใช่
มีความสุขมาก
<laughs>
พี่นุ๊กก็หล่อมากบ๊ายบาย
ร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No
ซุ่มทำอะไรบางอย่างแหละ ไว้เป็นของขวัญพี่โบนะคะเซอร์ไพรส์
เย้ได้แต่งสักที ยินดีกับนุกกับโบด้วย
ผ่านความเดียวดายที่สองเรา
ขอให้นุกกับโบมีความสุขมาก
คนที่แสนดีอยู่ตรงนี้
รักกัน มากๆและ ตลอดไป
ๆ แล้วก็ขอให้มีลูกไว
มีกันและกันมาแค่ไหน
ยินดีต้อนรับนุกเข้าสู่สมาคมกมด้วยนะครับ
เรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน
โบกับนุกนะคะ นึกถึงอะไรเอ่ย ก็จะนึกถึงว่าโบกับนุกเนี่ยเป็นคู่รักยืนยงค่ะ ขอสามคำนะ รักยืนยงค่ะ
รักยืนยง
เพราะว่าคบกันมาตั้งแต่สมัยมหาลัยนะคะ แล้วก็จนถึงบัดนี้ก็ยังรักกันหวานชื่นใช่ไหม
ต้อง
นะก็ขอให้รักกันอย่างนี้ตลอดไปเป็นร้อยปีพันปีเลย
พี่โบนุกคิดถึงโบคิดถึงนุกคิดถึงอะไรคิดถึงแล้วพี่แนนซี่จ้ายังไงก็ ขอให้มีความสุขมากๆในงานแต่งงานนะจ๊ะ
ยินดีมาก ๆ เลยที่ มีวันนี้เนาะเราก็รู้จักกันมา
สู้ สองสองสอง
สองสอง
จะดูแลโบได้เป็นอย่างดี และโบก็จะเป็นแม่บ้านที่ดีให้นุกขอให้น้องมีความสุขมาก
ให้ฉันก้าวเดินต่อไป
เอาน่ารักน่ารักเลย ตัวเท่านี้นะคะ มันเกินโควต้าไปนิดนึง
ใช่ค่ะ จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรา
วันแต่งงานขอให้ทั้งคู่ มีความสุขมากๆอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า ดูแลสารทุกข์ กันและกัน ยินดีด้วยนะ Congratulations.
แค่เธอกับฉัน
ใช่ ลูกหิวไหม แน่ใจนะ
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่า